วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมร้านเครื่องดื่มสุดอร่อยสูตรพิเศษ จากผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบ ที่ปราจีนบุรีค่ะ ก่อนจะเข้าร้านนะคะ ขอบอกนิดนึงว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายของท่านพิพัฒน์รัชกิจประการท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ต้องการให้คนไทยทุกช่วงวัยเนี่ยมีงานทำด้วยนะคะ ตามแนวคิดที่ว่าสร้างหลักประกันทางสังคมเด่น เน้นทักษะทันสมัย คนไทยมีงานทำ สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย เศรษฐกิจแรงงานไทยมั่นคงค่ะ นี่เจ้าของร้านสุดสวยของเรานะคะ
จริงๆเรามีร้านอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยมีโอกาสมาเราก็อยากจะคว้าโอกาสไว้
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราทำอ่ะมันถูกหรือผิดไปก็
ค่ะ
จริงๆไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าท่านก็ได้บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราแบบเออเรามองข้ามไปให้ออกไปทำทีละคนให้ลองทำจริงๆมีเตรียมให้ทุกอย่างค่ะเราไปแค่ตัว
อืม ใช่ไหมคะอ่า แล้วปกติเวลาฝึกอบรมนี่ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ห้าถึงหก วันนะคะ เราได้ความรู้ได้เจอเพื่อนใหม่ต้องขอบคุณทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบ ปราจีนด้วยค่ะ
เกิดว่าเป็นคนที่ไม่เคยทำเลยอย่างหนูอย่างเงี้ยถ้าอยากให้พี่ลองสอนทำนี่ทำได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว คนให้มีเสียงค่ะ มืออาชีพอาจารย์บอก
ค่ะอุ๊ยไม่มีเสียงเลย ว้ายหก
<laughs>
ช็อต feel มากโอ้
นี่ค่ะ
จริงๆปกติจะเต็มแก้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ทำหมดไปก็เลยเหลือเท่านี้ ถ้าใครสนใจนี่สามารถมาที่หน้าร้านได้อยู่ตรงบริเวณไหนคะ
สามแยกบันยาง หรือตรงข้ามฮอนด้าบูรพาจะง่าย
อืมใครอยู่แถวนี้นะคะ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้แม่ค้าสวยและใจดีมากค่ะ แถมราคาไม่แพงให้เยอะด้วยนะคะนี่
จริงๆแล้วคือร้านที่เนี่ยเป็นร้านที่สถาบันจัดฝึกอบรมให้กับผู้ที่มาเปิดร้านนะคะก็มีกลุ่มของผู้นำชุมชนนี่แหละชักชวนเข้าไปเขาก็มองว่าเออมันน่าจะพอเพิ่มรายได้อะไรให้เขาได้บ้างเขาก็มีเมนูเครื่องดื่มนะคะเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ นอกจากหลักสูตรของการอบรมเครื่องดื่ม มีหลักสูตรอื่นอีกไหมคะ
ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยท่านก็ต้องการให้หน่วยงานที่มาอยู่ในพื้นที่นะคะเข้าไปให้ถึงกลุ่มเป้าหมายให้ครอบคลุมมากที่สุดล่าสุดที่มีการจัดสัมมนาซอฟต์พาวเวอร์คือเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยของเราก็จะเน้นด้านของอาหารเรื่องสุขภาพสมุนไพรชูเมนูต้มยำกุ้งอะค่ะขึ้นมาเป็นเมนูเด่นเราก็มีหน้าที่ในเรื่องของไปเติมเต็มว่าทำยังไงให้มันอร่อยให้ได้มาตรฐานเดียวกัน
อ่า อ่าถ้าใครที่สนใจหลักสูตรอื่นก็สามารถเข้ามาฝึกได้เหมือนกันใครที่สนใจอยากฝึกอะไรทักเข้าไปได้
เข้ามาฝึกได้
หรือว่าเข้าไปติดตามได้ที่หน้าเพจที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ยาวจะพาไปพูดคุยกันกับคนที่เขามีอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับไม้ไผ่เป็นผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมของเราแล้วก็มีแนวคิดของการที่เขาจะต่อยอดการทำธุรกิจน้ำดื่มไปสร้างอาชีพเพิ่มเติมไปกันเลยค่ะ
ไม้ไผ่ใช่ไหมคะ อืม
พี่ยาวก็พามาถึงผู้ที่เคยเข้าฝึกอบรมเรื่องของบริการทำธุรกิจน้ำดื่มกับเรานะคะอันนี้ก็เป็นอาชีพเดิมของเขาที่เกี่ยวกับไม้ไผ่
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่ทำไมถึงไปฝึกเกี่ยวกับเครื่องดื่มได้คะ
ก็อยากหารายได้เสริมอะค่ะ
ซึ่งอาชีพหลักจริงๆก็คือทำเกี่ยวกับไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำนะคะ ก็จะมีแคร่มีเฟอร์นิเจอร์
ถ้าเกิดว่าหนูสนใจนี่สามารถสั่งซื้อได้
สั่งจองได้ น้ำดื่มก็สั่งได้ สูตรอยู่ในหัวแล้ว
อ่ะอุ้ย <laughs> ขายของสุด
<laughs> เป็นแผนที่คิดจะทำร่วมหุ้นกับพี่สาวอะค่ะเราอยากจะทำเวลาออกบูธเวลามีกิจกรรม
ๆ ค่ะ
แล้วก็ว่าเราจะเอาน้ำตัวเนี้ยไปไปออก
เอาตรงนี้ไปออก ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านก็ได้แต่ว่าเราสามารถทำที่บ้านได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช่หาอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะ ตัวนี้ต้องขอยกเครดิตให้กรมพัฒนาฝีมือนะคะ เพราะว่าเขามีกิจกรรมตัวนี้นะคะ เสริมอาชีพให้เรานะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยแล้วไปเรียนก็คือสามารถเรียนได้
สามารถเรียนได้ค่ะ อย่างพี่ที่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องน้ำเลย ก็ไปฝึกอบรมได้ความรู้มา
อืม
ก็ได้ทดลองทำให้เพื่อนชิมก็ต่อยอดได้เลยค่ะ
อ่ะไหมคะ
ถ้าเกิดใครมีหน้าร้านก็สามารถมาขายหน้าร้านได้เลย ใครไม่มีหน้าร้านก็ใส่ขวดเดลิเวอรี่ขายได้
อืม
ได้ไปวันหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะอยากไปอีก
อืม
พออบรมแล้วก็อยากอบรมอีก เพราะว่ามันได้ความรู้แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจตัวนี้ดูนะคะว่าการฝึกอบรมเนี่ยมันมีประโยชน์กับอาชีพเสริมของเราจริงๆ
ค่ะ แล้วในอนาคตสมมติว่ามีหลักสูตรอื่นเปิดเพิ่มขึ้นมาอยากไปฝึกอีกไหมคะ
อยากไปฝึกอีกค่ะ
แสดงว่าของเขาดีจริงๆนะคะ
ของเขาดีจริงใช่ค่ะ มีพี่สาวนะคะ ตอนนี้คือเขาทำไม้กวาด ก็เลยอยากมีอาชีพเป็นอาชีพที่สองที่แกคิดไว้นะคะ ก็เลยคิดว่าจะร่วมหุ้นกัน
อืม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่สาวกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย อยู่ดีๆทำไมถึงอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มเพิ่มขึ้นมาคะ
เราดูแล้วว่าวัยรุ่นสมัยทุกวันนี้ก็ชอบดื่มน้ำก็น่าจะแบบโอเคอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็คือเขาก็ต้องดื่มน้ำพอมาเรียนวันแรกก็ยังยากอยู่แต่พอมาวันที่สองก็เริ่มเข้าใจเพราะว่าครูบ๊วยแกเก่งสอนดีมากเรียนแล้วก็สนุกเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆแกบอกหมดสูตรของแกก็อร่อยค่ะไปทำเลยค่ะเราไม่ต้องกลัวเราจะได้ทั้งอาชีพได้ความสนุกสามารถต่อยอดอาชีพของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อืม ค่ะ วันนี้นะคะก็เติมน้ำตาลเข้าร่างแบบฉ่ำๆแอบกินไปหลายแก้วมาก เพราะว่าสูตรของทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเขาอร่อยจริงๆ แล้วพี่ๆแรงงานอิสระของเรานะคะ ก็เอาไปต่อยอดได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ และนอกจากหลักสูตรการฝึกอบรมเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะ ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเขายังมีอีกมากมายหลายหลักสูตรในทุกๆจังหวัดเลย ที่สำคัญคือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนค่ะ